แวง อื้อหือหัวเดียว หัวเดียวแทบพอเลย เนาะ นี่
เอาออกจากหลุมก่อน
เอาขึ้นมาจากหลุมก่อน สวัสดีครับผมบ่าวเคนสติ๊กอีสานพ่อกะเทินครับ พากันเข้าป่าเข้าสวนอีกแล้ว พากันมาหากอยพี่น้อง หากอยบนเขาทางโน้น ทางเราเดินขึ้นเขา
สวัสดีจ้ะพี่น้อง
ระหว่างทางเดินเฮาก็อุ้ยบอนยักษ์
ใครมาขุดเอาดินบอกบอกเคน
<laughs>
เอาดินไปเพาะไปปลูกอย่างสักอย่างได้ฮะเนาะ
แม่น แม่นจ้ะดินเขาเนี่ยมันงาม บอนยักษ์ เนี่ยมึงใบ
บอกอึด
ใบใหญ่มาก เต็มเลย
เอาเป็นร่มกันฝนได้เลย
<laughs> หลายอีหลีครับ จนได้ฟันออกพุ่นแหละเพราะว่า เพิ่น
ลกสวน
ลกอีดีเพิ่น เนี่ยมันเกิดไปเกิดในไหนเป็นต้นปาล์มเขาก็มี โอ้ต้นแห้งใหญ่ ผมขึ้นไปเกิดโอ้ <laughs> หลายขนาด ทางเขาก็ต้องเดินขึ้นไปนู่นครับข้างบนนู่นเลย
เอารถมาบ่ได้มันลื่น
เดิน เดินอย่างเดียว เดินหาก้อย เอาไปทำเก็บไว้ เดี๋ยวเพิ่นหมดฤดูแล้วเฮาสิบ่มีกิน
มันเบิดมันก็บ่เบิดดอกแต่ว่ามันบ่แซ่บเลยบอก
นั่นบ่แซ่บ ฤดูของเพิ่นก็ช่วงนี้
ตัวนี้ตัวอะไรมาฟัดแถวนี้ หมูป่ามันหมูป่า
หมูลึง
หมูลึงหรือหมูลิงเขาบอกที่มันมีกลิ่นนะ
อืม อืม
นั่นกันแลน
บ่แม่นเห็นแลแลบ่แม่นแบบนี้
หมูบอก
หมู หมูลึง หมูอหย่างบ่อะ มันชอบอยู่ในเขา
หลายหมูนะ หมูลึงค่ะ
มันชอบอยู่บนเขาแบบนี้
แต่ว่า
ธรรมชาติ พาเข้ามาธรรมชาติบำบัดอีกแล้ว
โอ้ โควิด เข้าป่า
มีอะไรให้เราหาบ้าง เดี๋ยวพอจะพากันเดินขึ้นไปเขานู่นครับ ใช้เวลาอีกสักพักหนึ่ง ไปเจอกันบนเขาเนาะ เจอแล้ว หัวหนึ่งพี่น้อง หัวใหญ่มาก นี่ดิหัวเพื่อน ที่เขี่ยวน้ำออก ให้โอเคนี่กล้าจับ เครือเพื่อนเป็นหนามด้วยนี่นี่ เป็นแบบนี้เลยพี่น้อง
ใบเพิ่นหล่นเบิดเลยเนาะอยากถ่ายพี่น้องเบิ่งลักษณะใบ
เครือกอย มันแก่เต็มที่แล้วได้นี่
มีหนามด้วยจ้ะ
หัวกอยักษ์ ใหญ่ดี
อุ้ยนี่น้อย
เมนนี่ยังว่าน้อย โอ้ หลุมเก่าเพิ่นใหญ่กว่านี้อีกเด้อพี่น้องผมระแวงนี่ อือหือหัวเดียว หัวเดียวแทบพอเลย เนาะ นี่
ออกจากหลุมก่อน
เอาขึ้นมาจากหลุมก็
ลุกชุบ
เดี๋ยวค่อยตัดเครือเพิ่นฝังไว้อีก
นี่
นี่หลุม
โอ้ยพอเลยบอกเคนเอ้ย เอ็ดจักคุจักถังนี่
ถ้าว่าหัวหัวเพิ่นใหญ่เพิ่นจะดันขึ้นมาเรื่อยๆ ดันขึ้นจากดินขึ้นมาเรื่อยๆ
มา เราก็มาแบ่งเอามันจะเป็นหัวเป็นหัวอ้อมอยู่จ้ะ อันนี้กอย สีเหลือง กอย ข้าวเจ้า
มีคอยข้าวเจ้าคอยข้าวเหนียวเนาะ พี่น้องแนะนำเข้ามาอันนี้
นี่
นี่
แยกเป็นหัวหัวแบบนี้ ตรงกลางมันก็ฝังไว้เหมือนเดิม
ปลาเถอะ หัวใหญ่ขนาด นี่เอาไปฝังไว้เหมือนเดิม หนามเด้อ ปีหน้าเราจะได้มา หาอีก โอ้ได้หลายได้นี่ ได้ ถังนึงพอได้นี่
ทางนึงเลย
ได้ เมนถังนึง เพื่อปอกเพื่อฝาน เดี๋ยวเราจะเอาลงไปปอกข้างล่างหมดสติ๊กหรือว่าจังใด
ไปปอกในน้ำเลยจ้ะ
อืม
ปอกพี่น้องเบิ่งในน้ำเลยเราจะได้ล้างมือเธอเดียวเลย
ได้เวลาขนกลับ ไปปอกกันครับ ของที่เราได้มาครับ พอเลย เราจะปอกเมื่อนำ มีน้ำให้ล้างพอดีครับ
ปอกมือเลย
ปอก
กลับไปบ้านค่อยล้างอีกเทื่อนึงจ้ะปอกมือเลย ปอก ปอกให้วิทย์หรือให้ อันนั้นลากเลยเด้อจ้ะลึกๆเลย จะมีราก เส้นรากเพื่อนนี่จ้ะ
เหลืองงามขนาด
ตอนล่างถ้าว่าเส้นรากเพิ่นที่เราฝานบ่ถึงเดี๋ยวเราค่อย
แต่งอีก
ฝาน จ้ะแต่งอีกรอบ นี่ โยนลงไปเลย
หลายคักได้พี่น้องกอยทางนี้ มันขึ้นตามเขาเนาะ
ขึ้นตามป่าตามเขา ฝนก็บ่ยอมเบิดมือเลย แต่บ่แห้งปานใด บ่คือช่วงเช้าเนาะบ่เคน ช่วงเช้าแห้งขนาด พายุพี่น้อง สีสวยขนาด
สีเหลืองงาม
แห้งอ่อนแห้งแซ่บพี่น้องบอก กอย กอยใหม่แห้งแซ่บ
ทำยากแต่ทำออกมาแล้ว อร่อยอีหลีพี่น้องแซ่บ สมกับที่เพิ่นขายเพลงเนาะ ขั้นตอนการทำยากมาก <laughs> กว่าจะได้กิน
ทำบ่เป็นก็อันตรายอีกเนาะ เมา เมากอยปวดหัวเวียนหัวพุ่นเนาะ
กองเบลอเลย ปอกล้างทำความสะอาดแล้วก็กลับไปฝานที่บ้านอีกโอ้หลายขั้นตอนพี่น้อง แต่วันนี้เราพามาหาก้อยมาปอกก้อย เป็นช่วงฤดูคือกันฤดูใดแซ่บฤดูใดบ่แซ่บพี่น้อง
ลองปอกโดยมีดสองคมก่อน โอ้
ปอกยาก
บอก ปอกหั่นเนาะ
เพิ่นบ่ได้เรียบ เนื้อเปลือกเพิ่น ก็เลยใช้มีดสองคมยากพี่น้อง
คลิปนี้สติ๊กบ่ได้พาพี่น้องเอ็ดจนจบคลิปเด้อจ้าพามาหาสิซื้อ
เพราะ มันใช้เวลานาน
แต่ว่าคลิปก่อนสติ๊กเคยถ่ายพี่น้องเบิ่งเลยเนาะขั้นตอนการทำจ้ะ ถ้าผู้ใดอยากเอ็ดตามกะไปเบิ่งในคลิปที่แล้วเด้อจ้า บางทีมันก็แมง แมงบ่ โอ้แมงทั้งหัวไหม
แมง ครึ่งนึง โอ้เป็นแมงหมดเลย
ไม่เอา เพราะว่าเอ็ดไปมันก็เสียถ้ามันแมงนี่ค่ะ มีแมงกล้ากินอยู่เนาะมันคันได้
อือฮึ
<laughs> มันมีพิษคือจึงกล้ากินล่ะแมง สวยเนาะ
กอยข้าวเหนียวกอยข้าวเจ้า
มีสองชนิด
หัวใหญ่ขนาดหัวนี้
สติ๊กต้องผ่า เป็นสี่
<laughs>
ใหญ่ดี
โอ้หัวใหญ่นี่เนื้อดีขนาดเลยพี่น้อง บ่เสียเลยข้างในนี่
สติ๊กบ่แพ้เด้อพี่น้องเด้อกอยนี่ค่ะ บ่คัน จับด้วยมือเปล่าสติ๊กก็บ่คันจ้ะ แต่นี่ค่ะมันเปื้อนสติ๊กก็เลยใส่ถุงมือ กับมันมื่นนำ
อยู่ที่คนแพ้บ่แพ้เด้อพี่น้อง ผู้ใดแพ้นี่โอ้
คัน
บ่ได้เลยมือนี่ อันตรายยางเพิ่นนี่แหละ ทำให้คัน เดี๋ยวให้สติ๊กปอกไปเรื่อยๆก่อนพี่น้อง ใกล้เสร็จแล้วครับ
สติ๊กปอกเรียบร้อยแล้วจ้า บ่าวเคนอาสาลงไปล่างให้เองบ่าวเคนวะ บ่าวเคนก็ต้องใส่ถุงมือบ่าวเคนนี่คันแค่ เดี๋ยวเขาไปล้างน้ำที่บ้านอีกทีจ้ะฝานเป็นแว่นเป็นแว่น เบิ่งจากปริมาณกอยใช้ได้อยู่ประมาณสักสามโลจ้ะพี่น้องเอ็ดออกมาแล้วค่ะ ถังนึ่งพอดีสติ๊กฝานได้ ประมาณถังนึ่งใช้เกลือประมาณโลครึ่งจ้ะ แช่ น้ำข้างหลังลึกๆเด้อ
เคยแห้งเด้อน้ำ
บ่เคยแห้งเคยพาพี่น้องมาหาปลาเด้บ่อนี้เนาะบ่เคยเนาะ
นี่นานแล้ว
ปลา ได้ปลาชะโดตัวบักใหญ่ แต่ตั้งแต่มันแรงหมดเลยจ้ะนานละ
ตั้งแต่ช่องเก่าพวก
บ่
ช่องเก่า
ตั้งแต่ช่องช่องเก่าผมบ่ โอ้โอเคสติ๊กเดือดเห็นยอดมันปูเดี๋ยวจะไปเก็บมือจากกู ยอดอ่อน เก็บมือไว้กินกับน้ำพริก
งามขนาด
ล้างแล้วก็งามขนาด เหลืองจ้ะ ก้อย คนสมัยตะกี้ ตายายเล่าให้ฟังบ่มีสมัยเข้า โบหลายแบบนี้จ้ะ มันมีแต่ป่าเนาะเพิ่นว่าเพิ่นเกิดมาค่ะมีให้นาหน่อย ก็เลยเอ็ดนายังได้บ่หลายมันสิบ่พอกินจ้ะต้องอาศัยกอยนี่ กินแทนข้าว แต่คุมื้อนี่ป่าไม่เหลือแล้วจ้าเป็นนาหมดแล้ว ข้าวบืดบ่อยากแล้ว บ่ทำก็ซื้อกินเอา ผู้ใดบ่มีนา
หากินยากบัดนี้กอยบัดนี้
กลับกันบัดนี้กอยหากินยาก
กัน
ก่อนกินเผือกกินกอยกินมันแทนข้าว ในหลายอยู่ หลังจากนี้ก็พูดแหละอีกหนึ่งอาทิตย์พูดแหละจะจึงได้กิน ฝานแช่น้ำเกลือสามคืน เสร็จแล้ว เทน้ำเกลือทิ้ง มาแช่น้ำเปล่าอีกสี่อีกสามคืน ล้างเช้าล้างเย็นทุกเช้าสติ๊กจะล้างสามถึงสี่น้ำ แล้วก็ตอนเย็นสามถึงสี่น้ำ ทำแบบนั้นอีกสามคืนจ้ะ ก็จะสิได้เป็นโกย นี่ สวยงามอีหลีนี่ ถ้าฝานแล้วเราจะสังเกตว่ามันมีจุดดำๆหรือมีรอยแบบว่าคือจังว่าหาฝานโบโบลึกพอจ้ะเราค่อยไปแต่งใหม่อีกทีจ้ะนี่ หัวนึง ก็พอดี ได้หนึ่งกระเป้หรือประมาณ ครึ่งกระสอบจ้ะ
ครึ่งกระสอบ
ถ้าเปรียบเป็นกระสอบกะ หัวนึงเด้อ หัวใหญ่ฮึบ ฮึบอ่า ฝนซาบ่ได้เด้อ ฝนซาแล้วต้อง ออกมาหา เมนูเลย อันนี้จะเป็นเมนูขนมหวานแต่ว่าขั้นตอนการทำหลายวันจะกว่าจะได้กิน ตอนเช้าเราไปหานอนรถด่วน นี่
เรียบร้อย นี่ก็จะเก็บ กลับบ้านแล้ว
จ้า
ออกมาหากอยครับ ก็ทยอยหาไปเรื่อยๆทำบรรยากาศดีๆก็จะออกมาหาเก็บไว้เรื่อยๆทำไว้เรื่อยๆเนาะ
เพราะว่า แม่นจ้ะ แต่ตอนนี้มีอย่างเดียวคือทำแล้วแช่ตู้เย็นจ้ะเพราะว่ามันบ่มีแดดคือพี่น้องเห็นนี่แหละจ้ะ
ใช่ ทีนี้ตากมาได้เนาะ
จ้า
ถ้ามีแดดตากเขาก็ทยอยทำเก็บตากแดดไว้เอาไปกินนานๆของแซ่บเนาะ
แม่น แม่นจ้ะ ไปพาพี่น้องเมือ
ครับผม เอาครับคลิปนี้ขอฝากเพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกำลังใจให้หน่อยด้วยครับแล้วพบกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
กลับบ้านกันครับ
โอเคนี่ยังอยู่ข้างหลังค่ะ
แคร์
<laughs> ว่าตื่นให้เน่ว้ายว้ายว้ายไปจ้ะ
แคร์